เอ้ยโยโย่สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้ามอเตอร์ไซค์นั่นเองนั่นเพื่อนก็คือเจ้า Sanctus นั่นเองนั่นเพื่อน LCC Sanctus นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์หัวกะโหลกที่มาขายเฉพาะในวัน Halloween นั่นเองนะถ้าใครซื้อไว้นะมันก็จะอยู่ในร้าน Southern ถาวรเลยนั่นเองนั่นเพื่อนคันนี้นะครับผมเป็นรถ1ที่นั่งนะฮะน้ำหนัก 250 กิโลแล้วเป็นขับหลัง RWD นั่นเองแล้วก็เกียร์ 5 speed นั่นเองนั้นเพื่อนป๋าผมเดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันเลย เข้ามาพร้อมกับราคาที่ 1,995,000 นั่นเองนะฮะคันนี้นะเพื่อน top speed ธรรมดานะครับอยู่ที่ 89.48 ไมล์นะครับหรือว่า 144.00 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะถ้าแต่งแล้วเพื่อนก็จะอยู่ที่ 112 ไมล์นะครับหรือว่า 180.25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะป๋าผมเดี๋ยวไปดูของแต่งกันนะฮะ armor นะครับผมเลือกที่ 100%แล้วก็เบรกนะครับเป็นเลนนั่นเองนะครับแล้วก็ bodywork นั่นเองนะเพื่อนก็นี่ครับผมด้านหน้าครับก็มีให้แต่งนะแต่ผมไม่แต่งนะครับผมว่าอันเดิมมันว่ามันเท่อยู่แล้วนะแล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมว่าอันเดิมก็เท่อยู่แล้วนะดูดิเห็นป่ะเป็นลายแบบนี้เลยตรงแบบเป็นถังน้ำมันนะเพื่อนๆไม่รู้เขาเรียกอะไรนะมอไซค์เนี่ยครับผมใส่เป็นเดิมๆนะผมว่ามันเท่อยู่แล้วนะครับอันนี้มันก็แค่ของแต่งตรงนี้นะเห็นปะเนี่ยมีของแต่งเยอะอยู่นะของแต่งแบบเยอะอยู่นะครับผมเลือกอันล่างเลยนะครับ Engine นะครับผมก็อันนี้เป็นบล็อกของ Engine นะผมใส่ให้เป็นสีโครมไปนะให้มันเข้ากับรถดีนะครับแล้วก็ Engine Level 4ครับแล้วก็อันนี้นะเพื่อนๆก็เป็นแบบเนี่ยตัวแต่งที่แต่งข้างๆนะผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะเนี่ยปะสับมอไซค์ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมเลือกเป็นแบบแหลมๆอะเนี่ยเห็นปะดูเท่ดีนะครับแล้วก็ท่อนั้นเพื่อนผมก็ใส่เป็นท่อเดิมนะครับนี่ท่อก็ไม่แต่งประมาณนี้ผมใส่ท่อเดิมนะแล้วก็แต่ไม่แต่งนะครับไฟนะครับไม่แต่งนะไฟเดิมๆเป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลายนั้นเพื่อนก็มีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเห็นข้างในไงแบบมันจะมีผลต่อคนที่เขาแบบแต่งเนี่ยไอ้ตรงนี้มาผมไม่ได้แต่งไงมันก็เลยแบบดูดิเห็นน้อยมากนะครับผมก็เลยไม่ใส่นะก็จะเป็นใส่สีดำนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสีไอ้สีดำนะเพื่อนๆผมใส่สีดำผสมกับสีโครมนั่นเองนะครับนี่โครมนี่ประมาณนี้นะครับเพื่อมันตัดกันหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์นะครับผมเกียร์ก็เลดเลยนี่นะแล้วก็เทอร์โบนะครับแล้วก็ล้อนะครับผมล้อผมใส่เป็นตรงรุ่นเลยนะผมใส่เป็นเลเซอร์ไอ้แบบแม็กเดิมๆของมันก็เป็นเลเซอร์เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นปะมันก็เป็นเลเซอร์เหมือนกันแต่ว่าผมอยากให้มันมีสีล้อนะผมก็เลยใส่สีขาวเข้าไปนะครับ โอเคสีขาวก็ประมาณเป็น off-white pearl นะครับแล้วก็หน้ายางนะใส่นิดนึงแล้วก็ bulletproof ยางกันกระสุนนะครับแล้วก็ smoke เป็นวันชาติอเมริกานั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับเจ้ามอเตอร์ไซค์ Sanctus นั่นเองนะโคตรเท่เลยเพื่อนป๋าผมเดี๋ยวเราไปซิ่งกันดีกว่าโอ้โหออกตัวก็โคตรอืดนะครับไปเดี๋ยวมาตามธรรมเนียมครับเดี๋ยวสตาร์ทกัน อุ้ยมีไฟด้วย โอ้โหทุกครั้งที่แบบเปลี่ยนเกียร์หรือ โอ้โหทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์หรือว่าปล่อยคันเร่งเพื่อนแม่งไฟติดด้วยโคตรเท่คันนี้ ความเท่ไปเต็ม10เลยครับนี่ขนาดรถเก่าอะเนี่ยโคตรเท่ครับ ขับผมว่าก็มอไซค์ก็ค่อนข้างขับดีนะแต่คันนี้จะขับแปลกๆกว่าคันอื่นๆนะเพื่อนๆถ้าเวลาเลี้ยวแรงๆเนี่ยมันจะเออๆนิดนึงนะครับคะแนนคันนี้ผมให้ไปที่ประมาณ9เต็ม10นะครับผมตัดคะแนนในเรื่องของการขับขี่นะความเท่ก็คือแบบคันนี้แม่งความเท่นี่คือถ้าเต็ม10คือมันล้านนึงอะไอเนี่ยแม่งเท่จริงว่ะผมว่าแม่งเท่ดีนะดูดิและแฮนด์แบบแปลกๆด้วยแล้วดูด้านหน้าดิ โอ้ ด้านหน้าแม่งเท่อยู่ครับดูดิ แฮนด์แม่งแบบ แฮนด์โคตรเท่อะแล้วยกล้อไง แต่ว่าการเบรกแล้วก็การเลี้ยวอย่างเงี้ยเพื่ออาจจะไม่ค่อยดีนะผมพูดเลยนะถ้าเลี้ยวด้วยความแรงแรงๆเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ความเท่แล้วก็ท่อไฟต่างๆนะครับแล้วก็สีดูดินี่คือสีเดิมๆแม่งก็สีแดงแล้วว่าแม่งโคตรเท่นะครับแล้วคิดดูเพื่อนๆในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มี Arena War ยังไม่มี LS อ่ะให้เปลี่ยนสีไฟอ่ะถือว่าคันนี้โคตรเท่นะแบบมาเป็นสีแดงเลยโอ้โคตรเท่เลยนะครับ ดูดิแล้วแม่งรถเดิมๆแม่งโอ้โหทำมาสวยจัดนะครับรถแบบนี้น่าจะมีหลายๆคันนะแบบรถที่แบบเหมือนคล้ายๆแบบเอามาจากในหนังอะไรประมาณนี้เพื่อนน่าจะมาหลายๆคันนะผมว่าแม่งเท่ดีนะครับ คันนี้ผมบอกนะอย่างเมื่อกี้เลยครับ9เต็ม10นะเพื่อนๆผมบอกเลยขับดีมากนะครับความแรงก็แรงด้วยนะครับบอกความเร็วไปแล้วนะครับโคตรแรงยกล้อก็ได้อยู่นะอาจจะไม่ได้ยกล้อง่ายเหมือนรถตำรวจนะแต่แบบก็ยกล้อพอได้อยู่นะครับแต่หลักแม่งมีความดีมีข้อดีคือเท่แล้วก็แรงประมาณนี้นะครับหมอบก็ใช้ได้อยู่นะ หมอบก็ใช้ได้หมอบก็ใช้ได้ดูดิอันนี้หมอบ อันนี้ไม่หมอบนะเห็นปะอันนี้นั่งขับอันนี้หมอบ ใช้ได้ใช้ได้ครับเพื่อนๆแรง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 นะครับโอเคไปเดี๋ยวผมเอาไป test กับ chopper คันอื่นๆนะเพื่อนๆแล้วดูซิว่ามันยังพอขับได้ไหมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปลองวิ่งเขาอากินะกันด้วยนะคันนี้นะฮะมาดูที่ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอาแบบ one make race เลยเพื่อนๆแต่ว่าเป็น one make race มอเตอร์ไซค์อะ <laughs> โอเคผมไปครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยอ่ะ 3
กำลังลงพื้นกำลังลงพื้นกำลังลงพื้น
2 1ไป
ไปก่อนแล้ว
โอ้แหลกชิบหายเที่ยวคันเมื่อกี้
โอ้ย
ไอ้แซงกูโดนเตะเว้ยแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเข้าป่าแล้วกู รถเฮียอะไรเดินลุยชิบหาย
อุ้ย
คืออยากจะบอกว่ารถมันเลี้ยวไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
กระแทกกระแทกเต็มเลย
กูชนเสา
เลี้ยวได้ทำไมเลี้ยวไม่ได้
เนี่ย
ผมขับขึ้นภูเขาไปเลยเมื่อกี้
รถเรือใส่อันนั้นใส่ดอกยางข้างบนนะไอ้เหี้ย ดูดิดูดิดูดิ
ดรเอิมดรเอิมไม่เป็นเดียวกูเลย
เออดิบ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  เอ้ย โอ้พี่เจฟกู
เฮ้ยมันดีได้ด้วยเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้โตทำอะไรเอ้ยทำไมกูดิฟทีเดียวมันเลยวะเนี่ย
มาใส่ดิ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 
เฮ้ยทำไมมอเตอร์ไซค์มันดีมากคืออะไรอ่ะ
เอาเฟี้ยวมา
แต่อยากยิ้ม
คืออะไรอ่ะ
ดูดิ
มาแล้ว
เหมือนมันไม่เชื่องอ่ะเหมือนมันมีพลังงานเอ้ยมันเนี่ยคืออะไรอ่ะ
มันพยศเลยนี่กอร์ไรเดอร์จะเข้าตัว
อะไรอะไร
มัน
เบอร์ข้างทางอะไรเหี้ย
พยศอ่ะมันพยศกูตกเขาไปแล้ว
เออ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 
ต้องตัดภาพไปนั่นไปเลยอ่ะต้องตัดภาพมอเตอร์ไซค์ทุกคันไปอ่ะ
กูดิไอ้กูต้องเขา
อะไรอ่ะ
กูต้องเขา
เลี้ยวโค้งใหญ่ไม่ได้เลี้ยวโค้งใหญ่
มันมีพลังงานบางอย่างเหรอ
เนี่ยตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกไอ้เหี้ยจนไม่เห็นกับตานั่นแหละ
จนไม่เห็นก็ตา
ไอหัวกระโหลกนี่หัวกุมารไหมเนี่ย
เออ
ต้อง
ใครเลี้ยงอะไรวะบอก
ภาพไป ทุกคันออกจากหัวไปเลยอ่ะในเกมเนี้ย เอ้ยมีคนละ
เฮ้ยมันเหมือนกัน
คืออะไรอ่ะ
โอ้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  ไอ้โดนไป
ไปแล้ว
โอ้โหแม่งเอ้
พยศเหรอ
ไปตำรวจตำรวจตำรวจ
ยเลี้ยวมา
ชนแม่งเลย
เลี้ยวมาแล้วเจอ
ไป
โอ้
โอ้แล้วมาเสียหลักตอนขึ้นเหินนี่อ๋อ
ไอ้เชี่ยมอไซค์ไม่รักดี
นี่มึงดิฟอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ย
ไอ้เจฟรอมึงดิ
อุ้ย
มอไซค์คันนี้มีพลังงานบางอย่างเหรอ
แถมเจ้าของใหม่คนนึงเหรอ
ตัวอะไรเนี่ยผู้ฆ่าชีวิตคน
เชื่องเหรอ
ต้น
เฮ้ยเอ้ยตัวเอ้ย
แล้วแถมเจ้าของเก่าไปเนี่ย
พี่สายไหนวะ
มาแล้วกำลังมา
อยากว่าเดี๋ยวมึงว่าลืนโค้งได้แน่นอนคนหนึ่งอ่ะ
เห็นนะ
พี่มายังพี่เคยเห็นโกไรเดอร์ป่ะอ้าวตายเลย
นี่ไงมอไซค์มันไม่เชื่อง
เฮ้ยกูไรเดอร์ตายว่ะเฮ้ยตายว่ะกูไรเดอร์
ดี
เฮ้ย
พี่เจฟพี่รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เวลาทำไมแล้ว
เฮ้ยพี่ปาทำอะไรอ่ะโอ๊ย
ให้ดูเลยเฉยไม่แซงไม่แซง ผมไม่ใช่บิวพี่
ทำไมเป็นบิวล่ะ
เปิดเพลงยังไงวะ อยู่เลย
เออเอาเออ ไอ้เหี้ยกูขายทิ้งแน่ๆคันเนี้ย
โอ้
มันปัดอ่ะ
ให้กูซื้อรถอะไรมาเล่นเนี่ย
รถแร่
ดีป่ะดีป่ะดีป่ะ
แร่จะลำบาก
คุมไม่ได้คุมไม่ได้คุมไม่ได้ คุมไม่ได้ เฮ้ย คืออะไรอ่ะมันเป็นเฉพาะหน้าเทศกาลหรอหรือว่าอะไร
ของดีของดี
มันเป็นงี้อยู่แล้ว
มันมีแค่ตอนฮาโลวีนเหรอ
คันนี้เป็นงี้อยู่แล้ว
ก็ตาย
ปกติมัน
อ๋อเป็นงี้อยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
พี่เข้าพี่เข้า
กับชนกับตาย
ไอ้บิวมันตอบคนอื่นเขาที่มาที่หลังอ่ะ
อ๋อ มอใส่อะไรวะเนี่ย
มอไซค์แซนตัสอ่ะ
ภาพไอ้มอไซค์ทุกคันออกจากหัวไปคันนี้ไม่เหมือนเลย
อันนี้มันมอไซค์ดิฟไปเลย
เปิดคันเร่งปุ๊บก็คือออกถนนไปเลยอ่ะ
บิวไป
รถแรงพี่รถแรงพี่
มันไม่ยอมถอยหลังมันจะไปอย่างเดียวมันไม่ถอย มันไม่ถอย
มันขับยาก
ด้วยดิพี่เจฟเราด้วย
ไม่ใครคว่ำวะ บิวคว่
เอาไปดูตัวกูไปนู่นละ
บิวมาบิวมาเลย
ใจสั่งมาไปเร็วด็อกเตอร์ไปเลยช่างไปเร็ว
ำโอ้เจ๊มันไปไกลยังวะ
ไปทางนี้ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
กูตายกูตายกูตาย
เฮ้ย เกือบ
ไม่คว่ำวะ
โอ้ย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 มันจะเป็นแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวที่เอามาขับ
แล้วคุณเรียนวิชารัดมาจากบางปลาแล้ว
แม่งโคตรตีนจริงๆเลยสองคันเนี่ยไอ้ฮาโลวีนเนี่ย
อยากเห็นภาพเลย
มีแต่ของดีๆมีแต่ของดีๆฮาโลวีนอ่ะ
ยังเหลืออีก2คันใช่ไหมพี่สา
ยังเหลืออีกสองเลยเหลืออีกสอง
ขออนุญาตเรียนวิชามาจากบางปลา โอ้ยผมเรียนวิชามาจากบางปลาดีชีวิตขึ้นเยอะเลยชีวิต
ขออนุญาตดีกรุ๊ปหน่อยครับ
เราเคยเข้าไป
ไหนวิชาเขาบอกว่าไงนะ
ไอ้บิวไอ้
วิชาบังป่าเหรอแป๊บนึงก๊อปก่อน
เฮ้ยไปไหนนะไอ้สีส้มอ่ะ
วิชาบางป่า
วิชาบังป่า ตกเขาตกเขา
พากูไป
รถมันคุมไม่อยู่รถมันคุมไม่อยู่ เนี่ยมันคุมไม่อยู่เนี่ย
ตกเขา
ตกเขาเขาเล็กเขาใหญ่
เออไอ้สองคนนี้มันมาฮะ
เขาอกทะลุ
ไอ้ยี่กูซื้อยาย
นี่กูเหยียบเอง
โอ้ตั้งใจเออตั้งใจแล้วนะเฮ้ยเอากูดู ABC เต้กูดู ABC เต้จะตาย เชื่อกูดู ABC เต้ อุ้ย ABC ABC
ใครลงมาตั้งแต่วันนั้นเฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
ผม
เฮ้ยมึงลงไปไหน
รถผมมันควบคุมผมอยู่ผมไม่ได้ควบคุมรถ
เย้
ไอ้ดอกเตอร์ทำอะไร
เลยรถเบรกไม่อยู่
เด็กไม่เยอะ
กูหลบอ่ะกูหลบ
แต่ละคนโอ้วันละคันนี้ดีเว้ยเออ
รถผีสิง
รถมันเรือรถมันเรือไม่ได้มีคนรถ
รถแม่งเลี้ยงแต่คนแม่งเลี้ยงกว่า
คอนเทนต์จัด
มันทิปจัง
เนี่ยดูดิดูดิ
อุ้ยเจฟครับไม่พลาดเลยเหรอครับ
เฮ้ย
เขาคุมอยู่ได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยไอเจฟแม่งเล่นบ่อยจัดอ่ะ
เฮ้ยสีม่วงมาจากไหนเนี่ย
อ้าวทำไมกูอยู่ข้างหลังสุดหรอวะอ้าว
เอาก็พี่เชิญพี่เหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยรถ
ไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับ
เข้าใจแล้วแม่ง ไม่ใส่หมวกไงลมมันตีตาแรงเงิน
ละกาแล้วแล้ว
รถจะไรรถ
มึงบอกเลยนะมอไซค์เนี่ยยับเลย
character เป็น character
ไปทิ้งอ่ะ
เขาเรียกคอนเทนเนอร์
แต่มอไซค์ไม่รักดีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงดิโอ้โหแค่แซง
เออขายแล้วนะขายแล้วนะเอาบิวเรียบร้อย
ใครยิงวะบอกมาดิ
ป่า
เดี๋ยวช่วยยิง
เฮ้ยรถโอ้โห
ช่วยยิงพี่ป่าเว้ย
จะยิงวิว
ชิว
ใครว่าสีม่วงอ่ะ จู้
มึงจะดิฟไปไหนวะเพื่อรถดิฟ
ลองคันนี้แล้วเปิด MC ขับดิ
เฮ้ยเจ๊ถึงแล้วเหรอ
แต่ทางตรงมันแรงนะเว้ย แต่ทางตรงมันแรงนะ
จะล้อแซงนะครับ
จะรับเหรอ
สา
ฮะ
อันนี้ทางมันแรงนะเว้ยพอๆกับตำรวจอ่ะ
โซล่าโซล่า
โอ้ยชนะใสๆเลยมันคุมผมผมไม่ได้คุมรถ รถมัน
โอ้ตายตายตาย ตาย
ไอ้วีทำอะไรอ่ะ เหมือนเล่นเฉยว่ะ
โอ้คนเขาถึงกันแล้วอ่ะโอ้
เฮ้ยกูเล่น
โอ้ยกดไรเดอร์กดไรเดอร์
อะไรเนี่ยมา โมโลตอฟอยู่ไหนไม่เห็นโมโลตอฟเลย
รถไม่รักดี
โอ้ยไปวะเนาะ
คนเกาหน้ามึง
วิวนี่แบบชอบเลยแบบ
ทำไมเหมือนไอ้บิวเป็นคนระยำจังวะ
ชอบเลยอ่ะไปต่ออ่ะแม่ง
นี่นะฮะเป็นด่านที่พี่โอตั้งใจทำที่สุดในชีวิต
เอ๊ด่านของด็อกเตอร์จะแข่งฤทธิ์วันนี้แล้ว ความชิบหายใจที่นี่
โอ้ยเอายกนี้ นี่มันดิบเลยว่ะ
คือกูต้องไปทางไหนเฮ้ย
ยังผมว่าหลอกผมว่าหลอก
เรียบร้อย
ผมว่าหลอก ผมว่าเขาหลอก ผมว่าเขาหลอก
อ้าวไปแล้วลาเต้รถต่อยแล้ว
ไอ้เกณฑ์มันดูมาเมื่อวานไอ้เกณฑ์มันรู้
เอ้ยกดอ๋อกดรีเป็นป่ะน่ะ
F ค้าง F ค้าง F ค้าง F ค้าง
พี่เปาเร็วพี่เปาเร็ว
ดูตัวโคตรแรงเลย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ไป
เฮ้ยข้างหน้าเบรกหน่อยดิข้างหลังตามไม่ทัน
ไอ้ตัวพุ่งแล้วเนี่ย
มันโดนการความเร็วคนนำอยู่
เอ้ยมันต้องยกล้อนี่หว่าใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเล่า โอ้ช่างรอด้วยเอ้า
เอาไว้ไปเว้ย
ไปแล้ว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 
อย่าเมา
วู้ฮู้ ก่อกลุ่มก่อกลุ่ม
เกาะด้วยจางล้อหน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตามพี่ถังระเบิด
ไปแล้ว ไปแล้ว
เต็มข้อเมื่อกี้
เหี้ยเกือบตาย เอ้ยหักยังงี้
โอ้มันดิบอ่ะมันดิบอ่ะ
เอ้ยคนอื่นเขาก็ขับได้
เอ้ยพอเป็นมอเตอร์ไซค์ขับง่ายเว้ย
ขับได้ดิเมมก็ปากม่วงนะ
โอ้แม่ง
ออกอีกฝั่งได้นะ
เฮ้ยมันติดอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ปาถอย เจ็บเร็วเจ็บเร็ว
ใครเขานำวะ
ในสนามนี้มันได้ทุกเพศทุกวัยวะ
ทุกเพศทุกวัย
ตั้งแต่ทางผ่านแล้วน่ะ
โอ้โห
เฮ้ยขอกลุ่มหน่อย
ไม่มีถังระเบิดด้วย โอ้ยสนามด็อกเตอร์เดี๋ยวไปมา
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ขออนุญาตขออนุญาตแซง ขออนุญาตตีคู่
ดูดมาดูดมาดูดมาพี่เจฟดูดมาพี่เจฟเจฟเจฟดูดมาพี่เจฟ
เฮ้ยเจ้าของสนามเฮ้ยเจ้าของสนามไอ้กูจะตาย
เรียบร้อยเจ้าของสนามไปแล้ว
เฮ้ยไงตัวโตกระดูดมากระดูด
มากระดูดไป ขอดูไป
เยิ้มเลยทีนี้
เร็ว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 
มากระดูด ไปแล้วด็อกเตอร์ไปแล้ว
เวลานำ
ไปแล้วเข้าไปกันแล้วถึงเวลาของเราแล้วถึงเวลาของเราแล้ว
กระโดดด้วยกระโดดด้วย
ข้างหน้ามันเดินไปอยู่สี่คัน
เออ ไอ้ด็อกเตอร์มันไม่ได้ปิดเคปอัพหรอ
มันปิด
ไม่ได้ปิดพี่
โอ้โห
จะได้ตามไงจะได้จับกลุ่มไง
กลุ่มเฮียนะกูอยู่คนเดียว
ในกลุ่มก้อน
เดียว
มาเร็ว
บิวขึ้นมาดิบิว
เออทำไรทำไร
ฮัลโหล
ท้ายสุดเลย
ทำไม
ไอ้ที่ข้างในเนี่ย
18อ่ะ18เหงาจัด
ถึงตอนนี้ไม่ได้ดูแล้วว่าไปข้างใน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยมีคนรอดไปได้ เฮ้ยเคนรอดด้วยเคน
ผมกำลังบูทด้วยตัวเอง
เฮ้ยเจ็บเร็วเจ็บเร็ว
จะได้ใจแล้ว
เจ็บเร็ว
ไปไปไป ไปไอ้เคน
ไปไป
ไอ้เคน
ไอ้ยา
ไปแล้ว
ไอ้เย้ก็ออกเลยซ่าไอ้ เลี้ยวไม่ดีเลย
เข้าที่เท่าไหร่
อย่ารีบ
ที่หนึ่ง
ที่สาม
อ้าว ใช่เหรอที่สามแบบ
ลองโกง
ไม่
มึงรีบลงไปข้างล่างเองอ่ะ โดนมาดิ เอาหวังอยู่ท้ายสุด
น้องบอกเรื่อยๆครับพี่เรื่อยๆครับพี่ดูดิน้องบอกเรื่อยๆครับพี่
มีจ็อบเอาไหม
กูแพ้
ที่สี่
แม่งเด้งเนินสตาร์
ที่หนึ่งเลย
ที่ศูนย์เลย
อะไรวะที่หกหรือยังไง
ก็ไม่เท่าไหร่แล้วเหรอเนี่ย